มาค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ก็ได้ฤกษ์สักทีนะคะ ที่จะมาทำเจ้าตัวรีวิวน้องกระเป๋าเคลลี่ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ หลังจากที่ได้สัญญาไว้นานแล้วนะคะ พอดีดิฉันเนี่ยงานยุ่งนิดนึงนะคะ แล้วก็ให้อยากที่จะให้เวลากับครอบครัวแล้วก็คุณสามีนะคะ เราจะมามัวนั่งเล่นแต่หน้าคอมอัดคลิปวิดีโออยู่ผัวทิ้งพอดีก็ไม่ได้นะคะ วันนี้ก็ตามที่สัญญาไว้นะคะเจ้าตัวน้องเคลลี่ตัวเนี้ย ดิฉันเนี่ยได้มาประมาณปีครึ่งแล้วล่ะนะคะ แล้วก็ใช้งานประมาณน่าจะประมาณสิบกว่าครั้งนิดๆนะคะ เอาไปทานข้าวไปเดินเล่นไปเดินช้อปปิ้งนะคะ ก็หลังจากที่ได้ใช้งานแล้วนะคะ จะมาเล่าให้ฟังแชร์ประสบการณ์ ข้อดีข้อเสียให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เอาประโยชน์กลับไปคิดแล้วก็ สุดท้ายแล้วเพื่อนๆก็เอาไปดูทบทวนดูว่า คุณจะซื้อหรือไม่ซื้อนะคะ แล้วก็ ชอบไม่ชอบรุ่นนี้ขนาดขนาดนี้ขนาดกระเป๋าไซส์นี้แค่ไหนเพื่อนๆก็ลองดูนะคะ เผื่อมันอาจจะเป็นประโยชน์บ้างนะคะ เอาค่ะ เริ่มนะคะ เข้าเรื่องสักทีนิดนึง อย่ายืดยาวนะคะ ก็คือว่าเจ้าตัวเคลลี่เนี่ยดิฉันได้มาปีครึ่งแล้ว แล้วก็ เลือกเป็นไซส์ยี่สิบห้านะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยสูงแค่หนึ่งร้อยหกสิบห้านะคะ แต่แต่ตอนแรกเนี่ยเลือกเป็นไซส์ยี่สิบแปด แล้วก็เป็นอะไหล่ทองนะคะ แต่ได้มาแบบงงๆ ก็คือ เปลี่ยนขอเขาแล้วก็คือได้เป็นไซส์ยี่สิบห้า แล้วก็เป็นอะไหล่เงินมาแทนนะคะ ก็ชอบค่ะ ถือว่า ชอบเลยล่ะ เพราะว่าขนาดเนี่ยคือพอเหมาะเวลาที่เราไปทานข้าวเนี่ย วางบนโต๊ะอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ย คือขนาดเนี่ยพอเหมาะ แล้วก็สามารถจุได้ของตามที่เรา ใช้อยากจะเอาไปด้วยเนี่ย คือมันจุได้นะคะ แล้วก็ ขนาดมันเข้ากับดิฉันพอดีนะคะ เดี๋ยวจะ อินเสิร์ต รูปไปให้ดูนะคะ ว่าดิฉันสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เนี่ย กับกระเป๋าเคลลี่ ยี่สิบห้า เนี่ย มันออกมาแล้วประมาณไหนนะคะ ก็ที่ เลือกถามให้ถามว่า เอ่อ ใช้งานยากไหม เพราะว่าเพื่อนๆอาจจะกลัว อาจจะเคยได้ยินว่าเจ้าตัวเคลลี่เนี่ยใช้งานยาก บอกได้เลยค่ะ ยากนะคะ ก็คือมันดูเป็น มาดามนิดๆ มันดูเป็นแบบ คุณผู้หญิงนะคะ เจ้าตัวเคลลี่เนี่ย แล้วดิฉันยิ่งเป็นสาวห้าวๆ ดิฉันเป็นสาวลุยๆ เป็นสาวโรงงาน คือจะแบบเออบางทีมันก็ดูหวานนิดนึงนะคะ มันดูแบบเออก็ใช้งานยาก มันดูเป็นคุณนายนะคะ แต่ก็คือโชคดีที่ ได้เป็นอะไหล่เงินมานะคะ มันก็เลยดูแบบ เออดูเป็นแบบห้าวๆนิดนึงนะคะ ดูแบบเออใสๆน่ารักนะคะ ก็เลยถือว่าอะไหล่เงินเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะคะที่ทำให้มันดูเด็กลงนะคะ กับการใช้เวลาที่เราสะพายเจ้าตัวเคลลี่เนี่ย แล้วยิ่งเวลาสะพายเราใส่สายสะพายเนี่ย มันก็ดูแบบดูเท่ๆขึ้นนะคะ มันดูไม่แก่ค่ะ ก็ที่ถามว่าทำไมเลือกเป็นสีดำนะคะ เพราะว่ามันเป็นกระเป๋า Hermes ใบแรกนะคะของดิฉัน ดิฉันก็เลือกเออขอเป็นสีที่ เอ่อกันตายเอาไว้ก่อนนะคะ เป็นสีที่แบบคลาสสิก คือแบบ ไม่เลอะไม่เปอะไม่เปื้อนนะคะ แล้วยิ่งเจ้าตัวเคลลี่เนี่ย เวลาที่เราสะพายเนี่ยด้านมันอาจจะแบบกระทบกับเสื้อผ้าเรา แล้วก็กางเกงเรา บางทีเราอาจจะใส่กางเกงยีนหรืออะไรเงี้ย เพื่อสีมันจะได้ไม่มาตกกับกระเป๋าของเรานะคะ แล้วก็เลยป้องกันไม่อยากให้มันเกิดปัญหา ก็เลยดิฉันก็เลยเลือกเป็นสีดำนะคะ ส่วนทรงเนี่ยที่เลือกเป็นเซรีเย่หรือว่าทรงเย็บนอกเนี่ย เพราะว่ามันอยู่เป็นทรงนะคะ แล้วก็ดูแลรักษาง่ายนะคะ คือว่าเราไม่ต้อง ยัดอะไรมากมายนะคะ กระเป๋ามันก็จะอยู่เป็นทรงอย่างเงี้ย ดิฉันก็คือชอบมาก แล้วก็คือเลยเลือกอันนี้นะคะ เพื่อจะต้องไม่ต้องดูแลมันมากนะคะ ส่วนที่ว่าทำไมเลือกหนังเอฟซัมนะคะ ก็เพราะว่าคือข้อเดียวกันเลยค่ะ คือดูแลรักษาง่ายนะคะ แล้วก็หนังอยู่เป็นทรงนะคะ ตลอดการใช้งานนะคะ ดิฉันก็เลย เลือกข้อนี้มากกว่า แล้วก็มีน้ำหนักเบานะคะ ก็เลย คิดว่าหนังเอฟซัมเนี่ยคือเหมาะกับกับการที่จะให้เป็นกระเป๋าใบแรกของเรานะคะอ๋อเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะคะ กับหนังเอฟซัมนะคะ คือว่า ครั้งที่สองของการใช้เจ้าตัวน้องเคลลี่เนี่ย ไปทานกำลังจะไปทานข้าวกับคุณสามีนะคะ วันเกิดนางนะคะ ดิฉันก็เป็นคนขับรถ แล้วก็ พอไปถึงที่จอดรถก็คือจอดรถเสร็จวันนั้นฝนก็ตกปรอยๆนะคะ แล้วก็ดิฉันเนี่ยก็เลยเดินไปหลังรถเพื่อจะไปเปลี่ยนเป็นรองเท้าส้นสูงนะคะ แล้วคุณสามีก็ลงมาแล้วก็ถามบอกว่า เธอจะเอาเสื้อแจ็คเก็ตหรือเปล่า เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะคะ แล้วก็ดิฉันก็เลยบอกเอา พอสักพักก็ได้ยินเสียงตุบ ดิฉันแล้วคุณสามีก็กรีดร้อง I'm sorry I'm sorry ดิฉันก็ คือณวินาทีนั้นก็คือไม่รู้ว่าคือเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่พอตั้งสติได้สักพักหนึ่ง คือรู้ว่า กระเป๋า ชะโงกหน้าไปดูคือน้องเกน้องเคลลี่ลูกสาวของดิฉันลงไปกองกับพื้นลานจอดรถนะคะ คือลักษณะเนี่ยคือคือเห็นแล้วช็อกคือแบบว่าวันนั้นคือแบบ ตกไปถึงตะตุ่มแบบว่าคือตัวชาไปหมดนะคะ เพราะว่ามันเป็น ภาพที่สยดสยองบอกได้เลยนะคะ คือไม่อยากให้เพื่อนๆได้มีประสบการณ์นี้นะคะ คือมันลงไปกองกับพื้นแล้วแบบว่าเป็นพื้น ดินลูกรังอะค่ะ คุณนึกสภาพนะคะ ลานจอดรถ ฝนตกไปปรอย เป็นดินลูกรังกรวด ขรุขระนิดนึงนะคะ มีหญ้า ขึ้นปกคลุมปลายๆนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยน้ำเจิ่งนองและลูกสาวเคลลี่ที่ฉันเนี่ยก็นอนแบะอยู่บนพื้นนะคะ ซึ่ง ดิฉันก็ช็อก คุณสามีก็ช็อกนะคะ ก็ยืนกัน ดิฉันพอตั้งสติได้ปุ๊บ ดิฉันก็เดินไปหยิบกระเป๋าขึ้นมานะคะ แต่คุณสามีเนี่ยนางก็ยังช็อกอยู่ นางก็พูดว่า I'm sorry I'm sorry นะคะ ดิฉันก็แบบ <laughs> ก็คือ พอยกน้องกระเป๋าขึ้นมาเนี่ย คือขาวโพลนไปหมด คือแบบ คือโคลนนะคะ มันลงไปอยู่กับโคลนนะคะ แล้วคือขาวโพลนไปหมด ดิฉันพอดิฉันก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำของที่ร้านอาหารนะคะ แล้วก็ใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ลักษณะเปียกชื้นนิดนึงนะคะ แล้วก็เช็ดเช็ดเช็ดนะคะ ก็คือวันนั้น ก็คือคิดว่า ตอนแรกก็คือโกรธ แต่แบบ เอ้ย มันเกิดคุณสามีอ่ะ เออ ไม่อยากทำให้แบบมันเสียบรรยากาศนะคะ แล้วเราจะมาโกรธเขาก็ไม่ได้ เขาก็ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เรา เออ มันนั้นก็คือผ่านไป แล้ววันรุ่งขึ้นน่ะ พอ เออ ที่ร้านน่ะมันมืด ดิฉันก็ไม่รู้ว่ามันมีรอยสภาพอะไรยังไงบ้างนะคะ พอวันรุ่งขึ้นกลับมาบ้านแล้ว ดิฉันก็เลยมาสำรวจดูนะคะ ก็ คือโชคดีมาก บอกได้เลยว่า คือโชคดีมากนะคะ ไม่มีรอยสักนิดนะคะ สักนิดหนึ่งก็ไม่มี ไม่มี คือกระเป๋ายังเหมือนใหม่เหมือนเดิม คือโชคดีมากนะคะ แล้วก็ไอ้รอยโคลนเนี่ย ก็คือสามารถเช็ดออกได้หมดนะคะ แล้วก็กระเป๋ายัง ยังดูเหมือนใหม่นะคะ แล้วแต่ว่าความโชคดีเนี่ย ดี ดีคือกระเป๋ามันไม่ได้ตกแบบคว่ำ เจ้าตัวเทิร์นล็อกเนี่ยมันหงาย หน้าขึ้นนะคะ ถ้า ถ้าวันนั้นเจ้าตัวเทิร์นล็อกมันตกลงกับพื้นเนี่ย มันคง มันก็คงจะแบบมีรอยขีดข่วนเยอะกว่านี้นะคะ เนี่ยแหละค่ะ ก็คือประสบการณ์ของเจ้าตัวหนังเอฟซัมกับดิฉันนะคะ แล้วก็มันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้ที่เพื่อนๆอาจจะลองไปคิดดูว่า เอ๊ะ เราจะเลือกหนังเอฟซัม ดีหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวดิฉันจะ insert รูปให้ดูนะคะว่าสารร่างอย่างดิฉันเนี่ยเวลาสะพายน้องเคลลี่ ยี่สิบห้า เนี่ยจะออกมาเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้คือสะพายแบบ คล้อง cross body นะคะ แล้วก็อันนี้สะพายแบบคล้องแขนธรรมดานะคะ ไม่ได้มีสายสะพายนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ดิฉันสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า แล้วก็โชคดีที่เป็นเจ้าตัวพาลาเดียมมันเลยดูแบบห้าวๆนิดนึง ดูแบบใสๆน่ารักนะคะ นอกจากข้อดีต่างๆนะคะ ที่เราพยายามหลอกตัวเองนะคะ ว่าน้องกระเป๋าเคลลี่มันดีขนาดไหนนะคะ มันก็ยังมีข้อเสียบ้างนะคะ ในการใช้งานนะคะ อันดับแรกก็คือมันแพง ก็คือว่าแค่กระเป๋านะคะ กับการที่เราเนี่ยจะเอามาแค่ใส่ของนะ กับราคาขนาดนี้นะคะ ถือว่า มันก็ไม่ได้คุ้มมากขนาดนั้นนะคะ ที่จะซื้อมาลงทุนเพื่อที่จะมาใช้งานนะคะ กระเป๋าอะไรมันก็สามารถที่จะใส่ของได้เช่นกันนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณอยากจะได้หน้าขนาดไหนเท่านั้นเองละค่ะนะคะ ก็ หลังข้อที่สองนะคะ ที่ดิฉันเห็นก็คือว่า มันได้ยากมาก ขอบอกได้เลยมันเหนื่อย มันเมื่อย มันล้านะคะ คือกว่าที่มันจะได้มาเนี่ย คือแบบต้องสู้รบปรบมือ แล้วก็ เอาเงินไปกองเทให้กับ Hermes เยอะแยะมากมายนะคะ กว่าที่เราจะได้เจ้าตัวกระเป๋าใบนี้มานะคะ คือไม่ ถ้าใครไม่เข้าวงการเนี้ย ขอบอกว่าไม่อยากแนะนำ ไม่อยากให้คุณเข้ามาสัมผัส ความแรงกดดันที่ดิฉันที่พวกพวกเอ่อกลุ่มคนที่รัก Hermes ได้ สัมผัสนะคะ คือว่า ขอบอกนะคะ อย่าเข้ามาอย่าเริ่มเลยดีกว่านะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ ก็คือว่ากระเป๋าเนี่ยคุณซื้อมาเพื่อจะใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นรอยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องคิดมากค่ะ ใช้ไปเถอะค่ะ แล้วเจ้าตัวอะไรเนี่ยมันก็คือบอกได้เลยว่าเป็นรอยง่ายมากนะคะ คือดิฉันเนี่ยก็คือใช้แค่ไม่กี่ครั้ง แต่ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นรอยมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวจะอินเสิร์ตรูปให้ดูนะคะ ส่วนรอยนี้นะคะก็คือวันแรกเลยค่ะ ที่ดิฉันได้กระเป๋ามานะคะ ก็พอดีว่าที่บ้านเนี่ยมีสร้อยที่เป็นโซ่เงินเนี่ยของกระเป๋าอย่างอื่นอยู่นะคะดิฉันก็เลยไม่อยากให้น้องเอ่อสายสะพายหนังของ Hermes เนี่ยเป็นรอยนะคะ ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ เอาอันนี้มาใส่แทนดีกว่านะ เพื่อเป็นการประหยัดหนังนะคะ ก็เลยเอามาลองใส่ เวลาใส่เนี่ยมันใส่ได้ แต่ว่าเวลาที่ออกนะมันออกไม่ได้นะคะ เพราะมันเล็กกว่านะคะ แล้วก็มันก็เลย ขูดกระเป๋าดิฉันจะเป็นรอยไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าลองเหมือนอย่างดิฉัน อย่าเป็นเมียนักวิทยาศาสตร์นะคะ ใช้อุปกรณ์ที่มันมา แล้วก็ใช้อุปกรณ์ที่มันเหมาะสมนะคะ ถ้าคุณเอาอะไรมาแขวนหรือเอาอะไรมานั่นเนี่ย โดยที่ไม่คิดซะก่อนนะคะ มันก็จะเป็นริ้วรอยอย่างดิฉันได้ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าวันนั้นน่ะ ปวดใจทรมานหมดทิฟฟี่ไปหลายแผงมากนะคะ เป็นวันแรกเลยนะคะ ที่ได้กระเป๋ามาแล้วก็ฉลองเป็นรอยเลยนะคะ คือผัวเนี่ยไม่กล้าบอก ดิฉันขอบอกเลยนะว่า เครียดไปเป็นอาทิตย์ทำใจไปแบบว่าเกือบเดือนนะคะกว่าไอ้รอยรอยเนี่ยจะแบบว่าทำใจได้นะคะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่า กระเป๋าเนี่ยซื้อมามันก็ต้องใช้นะคะ ถ้าคุณไม่คิดว่าซื้อมาเพื่อลงทุนเอามาเปิดโชว์บน YouTube แล้วก็เอาไปขายต่อเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเอามาใช้มันก็จะเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วถ้าริ้วรอยที่มันเกิดเนี่ย หนึ่งริ้วรอย หนึ่งหมื่น สองหมื่น บาท โดยที่คุณไม่รู้สึกอะไร ไม่รู้สึกสะดุ้งนะคะ ว่ากระเป๋าของคุณเนี่ยมันมูลค่าลดลงกับริ้วรอยที่มันเกิดขึ้นจากการใช้งานนะคะ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นข้อเสียอีกนิดนึงนะคะ ที่คุณจะต้องลองคิดดูว่ามันคุ้มกับตัวเองไหมนะคะ ในการที่จะซื้อกระเป๋าแพงๆแบบนี้มาเพื่อการใช้งานสะพายกระดาษทิชชู่แล้วก็ลิปสติก แล้วก็กุญแจบ้านนิดๆหน่อยๆนะคะ ก็อย่างที่เตือนนะคะ ก็คือถ้าไม่อยากให้กระเป๋าเป็นรอยเนี่ย เราก็จะต้องป้องกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างด้านในของกระเป๋าดิฉันเนี่ยก็จะใช้เจ้าตัว back insert นะคะ แต่ว่าขอบอกว่าเจ้าตัว Selleer เนี่ย ให้คำแนะนำนิดนึงนะคะ ไม่ต้องซื้อยี่ห้อดีๆ แพงๆอย่างดิฉันนะคะ คุณจะได้ไม่ต้องเสียโง่แล้วก็ประหยัดตังค์ไปทำอย่างอื่นได้อีกนะคะ เพราะว่ามันน่ะจะเป็นทรงอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยค่ะ ไม่ต้องเอาคิดว่าเอา เอ่อยี่ห้อแพงๆมาเพื่อจะดันทรงนะคะ เจ้าตัว Selleer เนี่ยมันคือข้อดีที่ว่ามันจะเป็นทรงอยู่ตลอดเวลา เราแค่เอา back insert ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ เพื่อที่จะมาป้องกันกระเป๋าด้านในของเราไว้เท่านั้นเองก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อของแพงจำไว้นะคะ แล้วส่วนอีกข้อหนึ่งนะคะ ที่ดิฉันสังเกตได้นะคะ ก็คือว่าไม่รู้ว่าใครหรือว่าเพื่อนๆเนี่ยจะเป็นอาการอย่างดิฉันหรือเปล่านะคะ ดิฉันเนี่ยเวลาที่สะพายน้องเคลลี่แล้วเนี่ยรู้สึกรำคาญผัวค่ะ ทำไมเหรอคะ เพราะว่า รำคาญนะคะ คุณสามีเนี่ยเวลาที่แบบว่านะก็คือไปไหนเนี่ยมาไหนเนี่ย คือนางจะไม่ไม่เคยพกกระเป๋านะคะ ก็คือกุญแจบ้านหรือว่า เอ่อเงินบัตรแล้วก็สิ่งของต่างๆนานานางก็จะมามือถืออะไรเงี้ย นางก็จะเอามาฝากไว้ที่ดิฉันนะคะ ใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ แล้วแบบสักพักหนึ่งนะคะ เวลาไปทานข้าวหรือไปอะไรเงี้ย นางก็บอก ไหนเอาบัตรมาซิไหนเอามือถือมาซิไหน เอากุญแจบ้านออกมาหน่อยเอออะไรอย่างเงี้ย คุณคะรำคาญนะ บอกได้เลยว่า อ๋อย ทำไมต้องให้ฉันเปิดกระเป๋าอะไรบ่อยขนาดนี้ มันเปิดยากไม่รู้หรออะไรอย่างเงี้ย คือแบบเป็นบ่อยมากนะคะ ที่ดิฉันแบบว่าเวลาที่คุณสามีบอกให้หยิบของเนี่ยดิฉันจะแบบ อืม ฉันขอนั่งสวยๆนะคะ ขอแบบว่า อะไรดิคือไม่จ่ายไม่มีการหยิบใดๆทั้งสิ้นเวลาที่ถือน้องเคลลี่เนี่ยก็คือแบบ ฉันจะไม่เปิดกระเป๋าฉันจะหิ้วอยู่อย่างนั้นเพื่อโชว์อย่างเดียวนะคะคุณสามีคุณไม่เข้าใจหรอคะเพราะว่ามันเปิดยากนะคะอันนี้ก็คือ ข้อระวังนิดนึงนะคะว่ามันจะเปิดยากจริงๆนะคะในการใช้งานแบบว่าอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยอย่างที่เราต้องการอย่างเงี้ยแล้วก็เวลาที่มันวางอยู่อย่างเงี้ยมันจะเปิดใช้งานง่ายแต่ถ้าเวลาที่เราสะพายคล้องอยู่กับตัวหรือว่าคล้องอยู่กับแขนโดยที่เรามีมือเดียวเนี่ยการที่จะเปิดแล้วก็ปิดกระเป๋าอย่างสมบูรณ์น่ะมันค่อนข้างที่จะ ลำบากแล้วก็ทุลักทุเลเป็นภาพที่บอกไม่น่าดูนิดนึงนะคะกับกระเป๋าราคาขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะ insert วิดีโอให้ดูนะคะว่าเวลาการที่ เราปิดกระเป๋าเจ้าตัวน้องเคลลี่เนี่ยหรือว่าการเปิดเนี่ย มันค่อนข้างทุลักทุเลขนาดไหนนะคะ อันนี้มันอาจจะเป็นเพราะว่ากระเป๋ายังใหม่อยู่บ้างนะคะสำหรับคนที่ กระเป๋าใช้งานนานแล้วเนี่ยมันอาจจะง่ายขึ้นนิดนึงนะคะ แล้วสไตล์ Retourné เนี่ยอาจจะใช้งานได้ เป็น user friendly มากกว่าเจ้าตัว Sellier นะคะบอกได้เลยนะคะว่าส่วนใหญ่ทุกครั้งที่ใช้งาน Kelly เนี่ยนะคะก็จะรู้สึกรำคาญสามีมากแล้วก็ดิฉันจะรู้สึกแบบโอ้ my god พระเจ้าเออร์เมสเจ้าขากรุณาส่งน้อง Birkin มาให้ลูกด้วยเถิดนะคะลูกจะได้ไม่มีปัญหาครอบครัวนะคะจะได้ไม่ทะเลาะกับคุณสามีนะคะเพราะว่ากระเป๋าของลูกมันเปิดยากเหลือเกินนะคะโอเคค่ะก็ เดี๋ยวดิฉันจะ insert วิดีโอให้ดูนะคะในการเปิดปิดกระเป๋านะคะว่ามันยากขนาดไหนนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะคะว่า
เห็นไหมคะยัง ดูดีดูใหม่แล้วก็มันเป็นทรงนะคะเจ้าตัวเคลลี่เนี่ยเราไม่ต้อง
ที่ดิฉันอธิบายเนี่ยมันคืออะไรนะคะ บางทีหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้เอามาบอกนะคะแค่เอากระเป๋ามาโชว์
ทำอะไรมาก เห็นไหมคะ
ถ่ายรูปโชว์
ที่ขานะคะ
แล้วก็ทำ vlog โชว์ไปเดินช้อปปิ้งธรรมดานะคะแต่การใช้งานบางทีน่ะเขาก็ไม่ได้มาบอกลึกขนาดนี้นะคะเราไปดูกันเลยนะคะ
ยังติดสติกเกอร์อยู่ เนี่ยค่ะ สิ่งที่ไม่ชอบก็คือว่าเวลาเปิดเนี่ยเราต้อง เปิดเปิดเวลาที่เปิดเนี่ยเราเปิดมือเดียวได้โดยที่สอดนิ้วเข้าไปแล้วก็ดึงขึ้นมานะคะดึงขึ้นมา อย่างเงี้ยค่ะ นะคะแล้วก็สอด เวลาตั้งไว้เนี่ยมันจะเปิดได้นะคะ แต่ว่าถ้าเวลาปิดเนี่ยมันค่อนข้างลำบาก คือถ้าถืออยู่ถ้าแขวนอยู่เนี่ยปิด จะปิดนะคะเราต้อง เอ่อเอาหูมันออกมานะคะเพื่อไม่ให้มันชนกับตรงเนี้ยนะคะเนี่ยค่ะมันจะชน เวลานั่นเสร็จปุ๊บเราจะต้องบีบบีบตรงเนี้ยค่ะบีบด้านข้างบีบด้านข้างนะคะแล้วก็เอาหูออกนะคะ แล้วก็ดึง ลงมาให้มันเข้าล็อกนะคะแล้วเราก็ ดึง เราก็ต้องบีบด้านข้างตรงนี้ค่ะ ให้แล้วก็ดึงมันเข้ามาตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็เหมือนกัน เราก็ต้องบีบแล้วก็ดึง เพราะว่ามันยังใหม่อยู่นะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วก็เปิดล็อก เนี่ยค่ะ แล้วเปิดก็ ต้อง คือก็ต้องดึงอย่างเงี้ย คือต้องดึง นะคะ คุณแม่เจ้า ดิฉันก็ต้องบีบ แล้วก็ดึงนะคะ ก็บีบด้านข้าง แล้วก็ดึง นะคะ โอเคค่ะ
ก็อย่างที่กุ้ยได้เกริ่นไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าเจ้าตัวเอ่อเคลลี่เนี่ยเวลาที่เราใช้งานเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้งานได้ง่ายแล้วมันก็ดูเป็นคุณนายมันดูเป็นเจ้าหญิงนิดๆนะคะแล้วก็มันก็ไม่ได้ใช้ได้ในทุกโอกาสนะคะอย่างในรูปเนี่ยดิฉันก็ สะพายน้องเคลลี่เนี่ยไป ซื้อผักซื้อปลานะคะแล้วก็ไปซื้อข้าวสารอาหารแห้งนะคะที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตใกล้ๆบ้านนะคะดูสารร่างดูสารรูปนะคะว่าเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าธรรมดาปุถุชนธรรมดาไม่ได้เสนอว่าตัวเราเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ดูรวยนะคะ สภาพอะ เวลาที่เราไปซื้อของเนี่ยมันก็จะออกมาแบบว่าทุลักทุเลประมาณนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ อย่างที่บอกนะคะว่าเวลาใช้เนี่ยเราก็อาจจะต้องมีแต่งตัวบ้างนิดนึงจะต้องคิดว่าเออเราจะต้องใส่อะไรบ้างนิดนึงนะคะแต่ถ้าคุณไม่แคร์สายตาใครนะคะก็ใส่ไปเลยนะคะ แล้วอีกข้อหนึ่งที่สังเกตได้นะคะว่าเวลาที่กุ้ยเนี่ยใช้งานน้องเคลลี่เนี่ยตัวเองก็จะต้องเปลี่ยนกริยาบถของตัวเองนิดนึงนะคะจากที่ดูเป็นกระโดกกระเดกนะคะก็จะต้องดูแบบว่าวางตัวนิ่งๆเอ่อเป็นคุณหญิงนิดนึงนะคะระมัดระวังมากขึ้นนะคะจะกระโตกกระตากก็ไม่ได้นะคะเพราะว่ากลัวที่จะเจ้าน้องกระเป๋าเนี่ยมันจะเป็นรอยนะคะอันนี้ก็คือว่ามันก็ที่สังเกตได้มันก็คือเป็นข้อเสียอีกอีกนิดนึงนะคะที่ว่าเวลาเรามีของแพงๆแล้วเนี่ยแล้วเราแบบยังทำใจไม่ได้ที่มันจะเอ่อเป็นริ้วรอยนะคะแล้วก็ มันก็จะแบบดูขัดขวางความเป็นตัวตนของเอ่อของดิฉันด้านในลึกๆนิดนึงนะคะว่าดิฉันเนี่ยไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่เรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ ส่วนอันนี้แถมนะคะอีกข้อหนึ่งนะคะก็คือว่าเวลาที่เราใช้เจ้าหูสะพายของน้องกระเป๋าที่มันแถมมาเนี่ยนะคะสังเกตได้ว่าเวลาที่สะพายแล้วเราแบบว่าสะบัดไปสะบัดมานะคะอะไรอย่างเงี้ยในการใช้งานอย่างรุนแรงเนี่ย เจ้าตัวหูของกระเป๋าเองนะคะอาจจะทำให้ น้องกระเป๋าเคลลี่เนี่ย เป็นรอยได้นะคะ จากเจ้าตัวอะไหล่ที่มันเอามาคล้องกันเนี่ยนะคะ เพราะว่ามันมีมีลักษณะค่อนข้างหนานะคะ เพื่อนๆลองสังเกตนะคะ แล้วก็ลองเอ่อลองระมัดระวังด้วยนะคะ นิดนึงนะคะ มาค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะมาสรุปนะคะ หลังจากที่ได้เพอเจอคนเดียวมานานแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันนะคะ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีทุนทรัพย์ที่พอนะคะ ก็บอกได้เลยว่าควรที่จะซื้อค่ะ เพราะว่า เราเนี่ยก็ได้กระเป๋าที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ แม้กระทั่งฝีเย็บ แล้วก็ ความสวยงามของกระเป๋าเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่หนึ่งจริงๆนะคะสำหรับแบรนด์นี้นะคะ ก็ซื้อมาแล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ก็ควรที่จะใช้งานนะคะ เพราะว่ากำไรมันอาจจะถ้ามันเป็นริ้วรอยเนี่ยกำไรมันอาจจะหด แต่ต้นทุนมันก็ยังอยู่นะคะ แล้วสำหรับที่เพื่อนๆที่อยากจะซื้อมาแล้วก็ ไม่กล้าไม่กล้าใช้เนี่ยขอบอกได้เลยว่า เราควรที่จะใช้นะคะ เพราะว่ามัน เอ่อการที่เราพยายามเก็บเงินเพื่อจะซื้อกระเป๋าใบนี้มา แล้วก็เออไม่กล้าใช้เวลาใช้งานจริงๆเนี่ยกับเอ่อออกไปใช้เจ้าตัว Michael Kors แทนนะคะ แล้วก็เจ้าตัวน้องเคลลี่นี่ก็เก็บอยู่ในตู้ อันนี้ก็บอกได้เลยว่าถ้าซื้อมาแบบนี้บอกได้เลยว่าไม่คุ้มนะคะ อย่างดิฉันเนี่ยเวลาอยู่บ้านนะคะ ตอนช่วงล็อกดาวน์เนี่ยก็บอกเออเอามาตั้งทานข้าวผัดกับคุณสามีนะคะ อยู่ที่บ้านไม่ได้ออกไปร้านอาหาร ก็จากข้าวผัดหนึ่งร้อยก็คือว่าเป็นข้าวผัดครึ่งแสนครึ่งล้านได้นะคะ ดูดีดูมีความสุขเวลาที่เราได้เห็น เจ้าน้องกระเป๋าของเรานะคะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะดิฉันจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูเจ้าตัวจิวเวลรี่แทนนะคะ จากแบรนด์ Cartier แบรนด์ที่ดิฉันรักนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งค่ะเจ้าแบรนด์ Bulgari ค่ะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยที่ว่าจะจะพาไปดูเจ้าตัวจิวเวลรี่เนี่ย เดี๋ยวท้ายคลิปเนี่ยดิฉันก็มีเซอร์ไพรส์นิดๆนะคะ โอเคค่ะ ก็สุดท้ายแล้วขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข แล้วก็ปีนี้ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สุขสมหวัง สวัสดีค่ะ